อันนี้คือหญ้าอะไรคุณตา
หญ้าธรรมชาติเลยอะ
อ๋อ หญ้าที่เราปลูกผักใช่ไหม
ปลูกผักอะปลูกข้าวโพดอะ
โอ้ผู้ชมครับ ได้หญ้าเยอะมากเลยนะ คุ้มกับที่เราซื้อวัวมาเลี้ยงไหมตา
ครับคุ้ม
คุ้มเป้าหมายคือต้องการที่จะให้มันมากินหญ้า
ครับ กินหญ้า
ได้หญ้าเยอะจริงๆสมกับคำที่คุณตาว่าปลูกผักแล้วได้หญ้า
ครับ
เป้าหมายก็คือนะผู้ชมครับ อยากจะได้ให้วัวมากินหญ้าที่คอก
ครับ
ก็เลยซื้อวัวมาเลี้ยง
ครับ
พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เริ่มที่จะไม่อยากจะเลี้ยงไม่อยากจะหยุดเลี้ยงแล้ว
ครับ
เริ่มมีความสุขแล้วเนาะ สวัสดีครับผู้ชม วันนี้เรามาเยี่ยมชมความสุขของคุณตานะผู้ชมครับ ไม่ได้ตั้งใจอยากจะเลี้ยงวัวนะครับ เพียงแค่อยากให้วัวมากินหญ้าที่สวนนะผู้ชมครับ แล้วก็มีความรักความผูกพันเลย ไม่อยากจะหยุดเลี้ยงแล้วนะผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านหนองคูหมู่13
ตำบล
หนองไผ่ล้อมสำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
คุณตามีเบอร์โทรไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
โอเคนะผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปไล่เรียงวิธีการเลี้ยงวัวของคุณตาแล้วความสุขครับไปชมกันครับ คือยาสูบของคุณตาเนาะ
ครับ
ปลูกแค่นี้เหรอครับคุณตา
ปลูกแค่นี้
หาเงินให้เราได้กี่บาทครับนี่
ผมก็ไม่ได้เป็นเกือบจะเป็นหมื่นนะ
เกือบจะเป็นหมื่นต่อปีหรือต่อเดือน
ครับ ต่อปี
ต่อปี
ครับ
อันนี้คือดอกมันใช่ไหมคุณตา
ครับ
นี่ดอกมันใช่ไหมนี่
ดอกมัน
พอดอกเสร็จแล้วมันก็จะออกเป็นเม็ดใช่ไหม
เป็นเม็ด
เราก็สามารถที่จะเอา
เอาเม็ดมันไว้
ทำพันธุ์ต่อไปได้
ทำพันธุ์ต่อไปได้
อ๋อ แล้วไอ้เม็ดใบยาสูบนี่มีแมลงไหม
มันก็มีบ้างนะ
แต่ว่า ดูแล้วไม่ค่อยมีแมลงเกาะแทะนะคุณตาเนาะอ๋อ
ครับครับครับ
ใครบอกให้คุณตาปลูกอย่างนี้ครับคุณตา
สมัยก่อนนะ ตั้งแต่พ่อแม่
อ๋อ
ตอนเป็นเด็กเป็นนักเรียนน่ะ
พาทำ
พาทำ
คือสมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่พาทำ
ครับ
พอพาทำแล้วเราก็เกิดทักษะ
ก็ทักษะ
ก็เกิดเป็นอาชีพนะตาเนาะ
เป็นอาชีพ
เคยคิดมาก่อนไหมว่าเราจะมาปลูกพวกนี้ขายคุณตา
แต่ส่วนมากก็ปลูกมาเยอะมันงานหลายอย่างมันปลูกผักปลูกอะไรด้วยแต่ก่อนนะ
ครับผม
ปลูกว่าพอสูบได้ใช้ได้ขายบ้างก็ยังดีอ่ะ
อ๋อหลักๆคือสูบเอง
สูบเองด้วยอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
หลังๆก็เหลือก็ขายอ๋อโอเคครับผู้ชมครับก็เป็นความสุขนะคุณตาเนาะ
ขาย ครับ
ปลูกอย่างนี้หาเงินให้ลูกให้หลานเรียนได้ไหม
ครับ
ได้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เริ่มแรกพ่อเม็ด
พอเม็ด
แล้วทำไงต่อครับทีนี้
พอมันใหญ่ก็เอามาขยายเอามาปลูก
ใส่ปุ๋ยอะไรไหมครับคุณตา
ใส่ขี้ไก่
ใส่ปุ๋ยขี้ไก่
ครับ
ใส่ปุ๋ยขี้วัวได้ไหม
ได้ยิ่งดีเลยปุ๋ยอะไรก็ยิ่งดี
ได้เหมือนกันยิ่งดีเลยใช่ไหม ปุ๋ยอะไรก็ได้
ได้
โอเคครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะผู้ชมครับเป็นความสุขของคุณลุงนะครับปลูกผักขายปลูกยาสูบขายแล้วก็เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริม
ครับ
อันนี้คืออะไรครับตา
แบบยาเส้น
ยาเส้น
ของโบราณนะ
ของโบราณเหรอ
ครับ
อันนี้คุณตาตากแดดเหรอ
ตากแดด
คุณตา
เพิ่งซอยเมื่อ ตอนบ่ายเองไง
อ๋อ
มาตากอ่ะ
เราต้องมาสับสับสับ
ครับ
แล้วก็ตากแดด
ตากแดด
สักกี่วันนะคุณตาถึงจะเก็บเกี่ยวได้
2 วัน
2 วันถึงจะแห้ง
ครับ มันจะแห้งอ่ะ
พอแห้งแล้วทำไงต่อครับ
ก็เก็บ ไว้เลยอะ
เก็บแพ็คไว้ได้เลยอ๋อเขาซื้อขายกันกิโลเท่าไหร่คุณตา
ครับ 200
กิโลละ200
ครับ
ยาเส้นนี้หาเงินได้เดือนละกี่บาท
มันก็ไม่ในปีเป็นหมื่นนะ
เป็นหมื่นเลยเหรอโอเคครับผู้ชมครับเป็นธุรกิจเลยนะคุณตาเนาะ
ครับ ครับ
ต้นมันอยู่ไหนครับคุณตา
นู้น
เดี๋ยวเราไปชมต้นมันนะผู้ชมครับถึงมันจะไม่เป็นไม่ได้ผมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่ว่าขอให้ได้ต้นอ๋อ
ได้ต้นข้าวโพด
ได้ต้นข้าวโพดให้มันกิน
ครับ
อันนี้เขาเรียกข้าวโพดอะไรครับตา
ข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ครับ
ซื้อพันธุ์มายังไงครับคุณตา
เป็นถุง
เป็นถุง
ถุงละ240
หมดเนี้ยกี่ถุงครับ
2 ถุง
2 ถุง480 บาทเนาะทั้งนั้นถุงละ
ครับครับ40
240เป็น 480 บาท
ครับ ครับ
ได้ข้าวโพดหมดนี้ผมว่าได้เยอะนะ คุณตาว่าเยอะหรือน้อย
ให้ก็ต้องว่า ถ้าปลูกมันถ้ามันคอยดูที่มันออกแต่ว่า ตาว่ามันจะได้เยอะอยู่
ได้เยอะอยู่ใช่ไหมอ๋อเนี่ยผู้ชมครับเป็นฝักแล้วเนาะ
นะ
อีกสักกี่เดือนนะถึงจะได้เก็บเกี่ยวครับคุณตา
ตัวนู้นประมาณผมว่าสงกรานต์อาจจะได้ฮะ
สงกรานต์ก็อาจจะได้เก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหม
ตัวแต่ตัวนี้ยังไม่ได้หรอก
เนี่ยผู้ชมครับนี่คือหญ้าที่คุณตาเกี่ยวให้มันใช่ไหม
ครับ
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับหญ้าอย่างนี้เลยนะผู้ชมครับนี่ โอ้สุดยอดเลยผู้ชมครับได้หญ้าเยอะจริงๆสมกับคำที่คุณตาว่าปลูกผักแล้วได้หญ้า
ครับ
เป้าหมายก็คือนะผู้ชมครับอยากจะได้ให้วัวมากินหญ้าที่คอก
ครับ
ก็เลยซื้อวัวมาเลี้ยง
ครับ
พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เริ่มที่จะไม่อยากจะเลี้ยงไม่อยากจะหยุดเลี้ยงแล้ว
ครับ
เริ่มมีความสุขแล้วเนาะ
ครับมีความสุขอะ
อ้าวโอเคครับผู้ชมครับแล้ววิธีการปลูกข้าวโพดนี่ปลูกยากหรือง่ายคุณตา
ปลูกง่ายอะ
ต้องทำไงบ้างครับคุณตาอันดับแรก
แต่ก่อนแรกๆก็ต้องไถก่อนนะ
ไถ
ไถ
เสร็จแล้วทำไงต่อครับ
แต่ช่วงนี้แต่ ถ้าปลูกแถว ที่นามันต้องใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
รองพื้นก่อนนะ
รองพื้นก่อน
ตรงนี้ไม่ต้องเลยมันปลูกผัก20 กว่าโอ้30 กว่าปี40 กว่าปีละมั้งนี่ในนี้
อ๋อ ครับผมก็คือพื้นที่นี้เหมาะสำหรับการปลูกผักอยู่แล้วเพราะเราปลูกผักมาต่อเนื่อง
ครับ ครับ ต่อเนื่อง
สังเกตนะผู้ชมครับหญ้าของคุณตาขึ้นดีจริงๆเลยนะตาเนาะ
ครับ
อันนี้คือที่เราเกี่ยวไปเนาะ
เกี่ยวไป
โอเคครับผู้ชมครับ คุณตาทำอะไรอยู่ครับนี่
เกี่ยวหญ้าครับ
เกี่ยวหญ้าให้วัว
ให้วัว
อ๋อมีความสุขไหมตา
มีความสุขไหม
ทำไมถึงว่างั้นนะคุณตา
เพราะมันแรกๆมันก็เห็นหญ้าเยอะมันก็ ปลูกผักเห็นหญ้าเยอะก็ นึกจะเลี้ยงวัว
อ๋อ
เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็มีความสุขอะ
เหนื่อยไหมคุณตา มีความสุขใช่ไหม
ครับ
ภูมิใจไหมคุณตา
ภูมิใจครับ
มันเป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้เนาะ
เป็นให้ลูกให้หลาน
คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
66
66เป้าหมายที่แรกก็คืออยากจะ ให้วัวมากินหญ้าที่สวน
ครับในสวนนะหญ้ามันเยอะ
อ๋อหญ้ามันเยอะนะผู้ชมครับตอนนี้ก็กำลังมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูวัวของคุณตานะครับผู้ชมครับ คือวัวเริ่มต้นนะตาเนาะ
ครับ
โอ้สวยเลยผู้ชมครับผสมอะไรมาครับตาตอนนี้ท้องไหม
ตัวนี้ยังเพิ่งลูกได้2 เดือนนะ
อ๋อนั่นลูกอยู่นั่นเหรอ
ครับ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับตอนนี้วัวรู้สึกจะตื่นผมเหมือนกันนะ
ครับ
คุณตาปล่อยได้เลยครับ
ครับ
อันนี้คือวัว บ้านๆนะผู้ชมครับที่คุณตาเลี้ยงตัวนี้คือแม่ที่ลูกตาย
ไม่ใช่แม่มันตาย
อ๋อแม่มันตาย
ประมาณ2 เดือนนะ
อันนี้คุณตาผสมอะไรมานี่
ตาย
ชาโลเล่
ครับ
ผสมตัวหรือผสมหลอดครับ
ผมตัว
ผสมตัว
ครับ
พ่อพันธุ์ที่ไหนครับ
ที่บ้าน
อ๋อผสมพ่อพันธุ์ในบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
คุณตา เพิ่งเลี้ยงเนาะ
ครับ
มีความรู้สึกไงกับวัวบ้างครับตอนนี้
ชอบ
ชอบ
ครับ
คิดว่าจะเลิกไหม
ไม่เลิก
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 ทำไมถึงว่างั้นครับ
เพราะมัน แก่แล้วตามันแก่แล้วก็ เลี้ยงไป เล่นไปอ่ะ
พอทำได้เนาะ
พอทำได้
โอเคครับผู้ชมครับเรามี
ยากกว่าเยอะด้วยอ่ะ
หญ้าก็เยอะด้วยคุณตามีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหมครับว่าต้องทำยังไงแม่พันธุ์ถึงจะสวยให้ลูกสวยครับคุณตา
ต้องดูตัวนั้นมันใหญ่จะดู เพราะตัวนั้นมันออกมันมาจาก ตลาดนัด
ครับผม
พันตัวนั้นน่ะ
อ๋อซื้อมาจากตลาดนัด
ตัว แรกๆมันสวยพอดีมัน ตาไม่อยู่ตาเข้าโรงพยาบาลย้ายเข้าโรงพยาบาลมัน ไม่ได้เลี้ยง
อ๋อกิน
ปล่อยให้ร้าน
หลังก็เลี้ยงตามมีตามเกิด
ตามมีตามเกิดเลย
อ๋อ อันนี้คือหญ้าอะไรคุณตา
หญ้าธรรมชาติเลย
อ๋อหญ้าที่เราปลูกผักใช่ไหม
ปลูกผักอ่ะปลูกข้าวโพดอ่ะ
โอ้ผู้ชมครับได้หญ้าเยอะมากเลยนะ คุ้มกับที่เราซื้อวัวมาเลี้ยงไหมตา
ครับคุ้ม
คุ้มเป้าหมายคือต้องการที่จะให้มันมากินหญ้า
ครับ กินหญ้าเลี้ยงไปเล่นไป
อ๋อ เลี้ยงเล่นๆไปนะผู้ชมครับ
ครับครับ
พอเลี้ยงไปเล่นๆไปตอนนี้รู้สึกยังไงกับวัวบ้างครับคุณตา
ก็ชอบนะ
ชอบ
ครับ
เริ่มต้นจากการไม่ชอบเนาะ
แต่ก่อนเขา ไม่อยากจะ เลี้ยงเพราะมันเอาผักด้วยมัน ตื่นเช้ามาต้องเข้าตลาดอ่ะ
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยอยากจะเลี้ยงเพราะว่าเราทำหลายอย่างเนาะ
ครับ หลายอย่าง
แต่ตอนนี้เริ่มชอบแล้วโอ้
ชอบ ที่
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณตาฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเรานะต้องทำไงบ้างครับตาถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ต้องพยายามทำใจมันอยากจะได้วัวเลี้ยงก็ต้องพยายามมันเนาะ ถ้าอยากเหมือนตา
ครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ